สวัสดีครับผมมาชมกันต่อในเกมบิ๊กแมตช์ประจำวันอาทิตย์นี้ครับสเปอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีในเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์แข่งจริงคืนวันอาทิตย์นี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดผ่านทาง ทู Premier Football เอช ดี หนึ่ง และ สอง นะครับในส่วนของผู้บรรยายทุกท่านอยู่กับแอดมินเก่งจาก Channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer รับที่ภาคบรรยายผ่านการจำลองการแข่งขันใน FIFA ยี่สิบเอ็ด PlayStation ไฟว์ แล้วก็ PES สองพันยี่สิบเอ็ด อัปเดตผ่านทาง วี แพด Thailand ของแอดมินต้นใจดีครับ ใครสนใจแผ่นนี้ก็ไปติดตามรับชมกันได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม ดูเสียงเพลงนี้ บรรยากาศจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับ เสียงเพลงในสนามของ Tottenham Hotspur Stadium ครับ โอ้ Star Wars จัดเต็มเลยนะครับ โอ้เอาละครับรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านสเปอร์ครับวันนี้แนวรุกมีไบอันกิลแฮร์รี่เคนแล้วก็ลูคัสมูรา ไม่แน่ใจว่าจะลงสนามได้หรือไม่นะครับสำหรับลูคัสมูรารวมทั้งซอนฮึงมินด้วยนะครับ ฝั่งของทีมเยือนเชลซีครับ แนวรุกก็จะเป็นเมสันเมาส์คายแวตโรเบลูลูกากูครับแดนกลางมีจอร์จินโยโควาซิชอลอนโซแล้วก็ลิสเจมรายชื่อฝั่งเปจะขึ้นมาเร็วก็ขออภัยอ่านเฉพาะเท่าที่อ่านทันนะครับผม เจ้าบ้านสเปอร์ครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสี่นัดมีอยู่เก้าคะแนนส่วนเชลซีครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วสี่นัดสิบคะแนนครับถ้าชนะก็จะขยับขึ้นไปของจ่าฝูงร่วมนะครับ ต้องดูผลของคู่เวสต์แฮมกับแมนยูด้วยนะครับในวันอาทิตย์นี้ครับส่วนลิเวอร์พูลตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงอยู่ครับห้านัดสิบสามแต้มครับบอลของสเปอร์ได้เริ่มก่อนนะครับจะบุกจากขวาไปซ้าย หอยเบียกให้มาบานกิลเลือกมาที่แฮร์รี่เคนแล้วครับโอ้โหพลิก ว่าหนีหาช่องยิงจนได้ครับแต่ว่าเมนดี้ก็รับไม่มีศอกมาครับควงมาที่ลิสเจม มาดูเกมคู่นี้น่าจะสู้กันสนุกนะครับเพราะ เอ ไอ เปก็ใช่ย่อยนะครับช่วงนี้อากับลูกากู คืนมาโคสิตมองทางขวาลีสเจมให้มาช่องนี้ลูโกเปิดพุ่งมาครับ <laughs> ลอยตัวเคลียร์สกัดแล้วตามไปจะเก็บไม่ได้ครับเลกิลอน เป็นดาวิสันซานเชสครับสกัดออกด้านข้างทุ่มของเชลซี ลิสเจมทุ่มมาฮาวเวต เจอรุมอยู่สอง หัวทิ้งไปก่อนเลยครับช็อตนี้ ทุ่มของเชลซีครับ โคสิต ขึ้นจอร์จินโญ่ ครับลองโซ่โยกมาเชื่อมกลาง แข็งแกร่งแล้วบังได้ให้มาฮาเวตเลือกลิสเจมอลอนโซอลอนโซให้มาที่ลิสเจมแล้ววาง ยืนลายไม่ดีก็เจอเช็คก่อนแล้วครับลิสเจม กลายเป็นว่าพอเกมรุกของเชลซีมาจริงๆเนี่ย รวมด้านข้างไปด้วยนี่ขึ้นมาห้าตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็มีกลางคอยสนับสนุนอย่างจอร์จินโญ่กับโคสิตอยู่ครับ เป็นแผนของโทมัสซูเคิลที่แข็งแกร่งมากๆครับแล้วก็มีความสมดุลสุดๆเลยครับในฤดูกาลนี้ ฮอยเบียกคืนที่ซานเชส ครับมาที่โรเบโร เอาดูแฮร์รี่เคน เสียบอลไปแล้วครับเคน ลูกากู อลองโซ ยาวไปแล้วครับแล้วก็มีเอเวอร์สันโรยัลแย่งมาได้ครับฝั่งของสเปอร์คืนซานเชส โอลิเวอร์สกิปให้มาแก้ไขครับกลับมาที่ซานเชสใหม่ เปิดมาแล้วบอลไปถึงดอเมนดี้ครับ ยังดูเชิงกันอยู่ครับของทั้งสองทีม ทิ้งยาวบ้างครับฝั่งของเชลซีลูกูขึ้นมงบอลเลยมาถึงซานเชสเอเมอร์สัน ยังให้ข้างหน้าไม่ได้ครับคืนมาตั้งที่ซานเชสตรงกลางอาลี่ เปิดมาแล้วคริสเซนเซนดักได้ก่อนแฮร์รี่เคนนะครับแล้วอาร์สปิริกเวต้า จอร์จินโญ่งูจังหวะ เสียเหลี่ยมให้กับฮอยเบียกเอาละครับฝั่งของสเปอร์มาบานกิลอาลี่เติมมาแล้วมาที่แฮร์รี่เคนโอ้โห พี่เข้าซ้ายก็ติดบล็อกของคริสเซนเซนแหละครับเจ้าตัวก็หงุดหงิดนะครับ ก็รับหน้าที่ต้องตามประกบแฮร์รี่เคนเลยครับบอลของบานกิล เดเดลี่แล้วแฮร์รี่เคน พี่เข้าซ้ายครับมีคริสเซนเซนตามประกบอยู่ เป็นสเปอร์ที่ก็ถือว่าได้ลุ้นมีโอกาสทักทายเชลซีมากขึ้นนะครับ แต่มุมของสเปอร์ครับครองบอลสูสีมากครับสเปอร์สี่สิบเก้าเชลซีห้าสิบเอ็ด เปิดมาแล้ว <laughs> เป็นมาม่งตัดไว้ได้ก่อนครับอัสปิริกเวต้าบอลถึงลูกาโก โอ้นี่กองหน้าตัวเป้านี่ลงมาเก็บเองเลยนะครับ แล้วจะพาบอลไปให้ เบาไปครับเจอรี่ดักได้ สกิปให้มาฮอยเบียกแก้ไขได้นะครับ เลกิลอนคืนโรเมโร โรเมโรให้มาตรงกลางเหมือนจะฝืนยังได้อยู่อาลี่อ่ะครับ แบนกิลมาที่เลกิลอนเคนยกมือขออยู่ ไหลมาแล้วมีโอกาสโยกมาบอกเข้าทางแฮร์รี่เคนโอ้โห เอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้าน Tottenham สเปอร์ขึ้นนำเชลซีก่อนแล้วครับจากประตูของแฮร์รี่เคนครับ ก็มีโชค ช่วยแล้วบอลฉลับมาเข้าทางแล้วแฮร์รี่เคนครับตรงนั้นระยะนี้ไม่พลาดแล้วครับ โอ้โหเชลซีก็พยายามจะป้องกันจังหวะของไบรอันกิลนะครับ เดี๋ยวดูว่าไปเข้ารุมสองนี่บอลมันจะแบบมาเข้าทางไปโดนใครก่อนนะครับ อีกรอนให้มาเนี่ยบันกิวฉีกมาแล้วสองตรงนั้นมีโอ้ก็ไปโดน ลิสเจมแล้วครับก็เจตนาก็ไม่ได้จะ ให้ บันกิวได้มีโอกาสได้ง้างปั่นนะครับนี่พอจะเข้ามากลายเป็นโอ้โหมันมาโดนสองต่อถึงนัดฟิซิโกต้า แล้วแฮร์รี่เคนครับจมูกไวเหลือเกินอยู่ตรงนั้นอ่ะครับ หนึ่งศูนย์ ครับสเปอร์เจ้าบ้านนำเชลซีครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ ฟีฟ่าทราบผลไปแล้วอย่างที่เรียนไปช่วงแรกนะในเปนี่ก็ตอนนี้สเปอร์นำอยู่นะครับ ใครยังไม่ได้ชมฟีฟ่าเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับแนะนำกันไปช่วงนี้เมสันเมาส์มาที่อลอนโซอลอนโซฝืนแบงซ้ายบังบังอยู่แล้วอลอนโซเปิดมาที่ลูกากูแล้วโอ้โห โอ้นำไม่เท่าไรครับสเปอร์เจอเชลซีตีเสมอได้จากเริ่มลูลูกากูครับโอ้ช่วงนี้ฟอร์มฮอตร้อนแรงเหลือเกินแล้วก็มาโขกทำตัวตีเสมอให้กับเชลซีครับลูกากู โอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ นำไม่ทันไรครับสเปอร์แล้ว เป็นเชลซีมาตีเสมอได้ ต้องชมลองโซ่ครับที่ บางหอยเบียดจนหาช่องเปิดจะได้เพราะ จะยกเท้ากันนี่กลายเป็นว่าเปิดมานี่โอ้ถึงลูกากูจนได้ครับ เนี่ยหอยเบียกก็อ่านทางอยู่ครับว่าลองโซ่จะหาช่องเปิดแล้วโอกาสจะบล็อกแต่กลายเป็นว่าเปิดฝ่าบล็อกมาได้แล้วเสร็จลูกากูแล้วครับโอ้โหขึ้นหงเอาไม่อยู่ครับตรงนั้นครับมาเดวิสันซันเชส อ่าครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ตอนนี้สามสามทีมีสองประตูแล้วครับ ดูว่าจะเล่นอย่างไรครับทั้งสเปอร์แล้วก็เชลซีเพราะว่าตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ ซานเชสโรเมโร วางยาวมาใหม่ครับบีแฮร์รี่เคนมงเสยให้กับแบนกิลครับบอลมาถึงทางด้านลูดิเกอร์ อาร์สปิริกเวต้า ลิเจมครับขึ้นมาทางขวาฮาเวต ให้แล้วทำยิงต่อครับฮาเวต แต่งบอลอยู่หาช่องยึกยักแล้วเจ้าตัวขวาไม่ได้ต้องซ้ายดูบ้างแล้วลูกากูสะบัดโอ้โห โอ้ดูได้เปิดมาครับของไคเวตแต่ว่าจะ เปลี่ยนทางบอลให้เข้าเสาแรกนะครับลูกากู ดูครับไปยืนห่างๆนี่จะโดนอีกแล้วครับฝั่งของ สเปอร์นะครับคริสเตียนโรเมโรไปเปิดช่องนี้ฮาเวต เห็นลูกากูรออยู่แล้วแต่ว่าเจ้าตัวก็พยายามจะบังคับบอลแล้วครับแล้วกดไม่ลงครับลูกากู จะเก็บประตูของสเปอร์ครับโยริสเปิดมา เสยมาไม่มีใครรอเติมจังหวะมงของแฮร์รี่เคนเลยนะครับ จริงๆวันนี้อาจจะได้เห็นหน้าคู่ก็ได้นะครับฝั่งของสเปอร์ครับลูคัสมูล่าไม่น่าจะพร้อม แต่ก็ต้อง รอดูแล้วครับว่าใครจะได้ลงบ้างครับฝั่งของเจ้าบ้านสเปอร์วันนี้เจ็บกันเยอะนะครับ ลูกูให้คืนฮาแวร์ตแล้วจะชิ่ง <laughs> ติดโรเมโร เกี่ยวมาแล้วแฮร์รี่เคนต้องมาช่วยนะครับ เกมรับก่อนเลยครับ เปิดมาให้กับเรกิลอน เบิร์นเร็วต่อยาวเสร็จเชลซีแล้วครับครึ่งแรกต้องดูว่าจะ ทดเพิ่มเท่าไหร่นะครับ หนึ่งนาทีเท่านั้นครับเกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม อยู่ที่พุทธศิลป์แล้วครับแล้วก็เป่าจบเกมครึ่งแรกไปเลยครับ ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับ เจ้าบ้านสเปอร์เสมอกับเชลซีอยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสเปอร์ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากแฮร์รี่เคนนาทีที่ยี่สิบเก้าแล้วก็เป็นฝั่งของเชลซี มาตีสเปอร์ได้ในนาทีที่สามสิบสามจากโรเมลูลูกากูครับ เกมหลังเริ่มครับมาชมกันต่ออีกสี่สิบห้านาทีครับยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมทั้งฝั่งของสเปอร์แล้วก็เชลซี เรียนเพิ่มเติมว่ารับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับสำหรับแฟนๆแล้วก็คู่นี้แข่งจริงคืนนี้แหละครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับห้ามพลาด เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ใหญ่แบบนี้ครับ โรเมโล โอลิเวอร์สกิปคืนโรเมโลเนี่ยต้องเจอแฟตมาบีบครับโยลิส เปิดมาโอ้โหขึ้นโหม่งก็ลงมาหลักไม่ดีครับลูดิเกอร์แล้วแบนกิลให้มาอาลีอาลีมาทางซ้ายครับดูว่าทันหรือไม่เลกิลอน แต่งเองขวางมาแล้วเลกิลอนยังหลบมาได้แล้วดูให้มาที่พลาดได้ซัดโอ้แล้วโหม่งจังหวะนี้ครับมาเชลซี โอ้โหสิทธิ์อย่ามาไม่ดีครับทางเลกิลอนแล้วมาที่อาลีปั่นจังหวะนี้ฉลับมาแล้วลิสเจมเคลียร์โอ้โห โอ้ดูครับว่า โอ้สเปอร์พึ่งหลังนี่เร่งเร่งลุ้นกันอ่าครับเชลซีต้องกดดันย้อนคืนบ้างโอ้โหจอร์จินโญ่ให้มา <laughs> แต่ว่าตามมาเกี่ยวเล่นต่อแล้วครับโอลูสกิปจังหวะได้กดดันนี้ต้องเร่งนะครับฝั่งของสเปอร์ คริสเตียนโรเมโร หอยเบียก หอยเบียกวางยาวมาแล้วแบนกิลขึ้นมงเสร็จอาร์สปิริเกต้าจอร์จินโญ่ ออกมาที่ฮาวเวิร์ดเล่นกับลูกากูครับบังบังพิงไว้แล้วจะให้เมสันเมาส์ขายว่าเอาครับสเปอร์เร่งมาใหม่ แฮร์รี่เคน ที่ลูคัสมูล่ายิงกับแฮร์รี่เคนมูล่าเจอเสียบแล้วไปงัดกันอยู่กับอลอนโซ่ครับโอ้โห อุภาพเช้าเมื่อสักครู่เดี๋ยวต้องดูว่า ฟิสิกส์จังหวะนี้การลอยโอ้โหดู เกี่ยว แม่ยังกันหนังนะครับช็อตนี้ <laughs> แซวนิดนึงครับ โอ้แอนิเมชันของการชนกันช็อตนี้ถือว่ารุนแรงครับ แหกกดไปเลยครับเมื่อสักครู่อ่าก็แซะเล็กน้อยนะครับเป็น <laughs> ไม่ให้เครียดกันมาก มาดูฮาร์วาร์ด ฝั่งเชลซียึกยักอยู่ฮาร์วาร์ดมีช่องจอร์จิโยเติมมาจะให้ทางซ้ายครับโอ้แล้วติดฝั่งของสเปอร์ อ่าครับลูคัสมูล่า รอหอยเบียกเติมทางขวาไปแล้วครับมีขอดู แมนกิลดิดมาแฮร์รี่เคนซัดชนเสาเลยครับโอ้โหแล้วโอ้เกือบจะมาชนหลังของเอโดเมนดี้เข้าประตูแต่ว่าโชคดีครับ โอ้เชลซีแฮร์รี่เคน ยิงนี่ ผ่านมือของเมนดี้ไปแล้วครับแต่ว่าโชคร้ายที่ไปชนเหลี่ยมนี้มาแล้วโอ้โหขาครับของเมนดี้ก็จะเข้าประตูตัวเองแล้วครับ แต่มุมของสเปอร์ครับครึ่งหลังดูดีกว่าเชลซีแล้วนะครับแต่จะครองบอลได้น้อยกว่า เปิดด้วยซ้ายบทหมาใหม่แล้วได้ขึ้นโมงเขาทางแฮร์รี่เคนไปชนกันกับรูดิเกอร์ครับ หันมานี่เจอบอลได้ไม่มีรูดิเกอร์นี่น่าจะได้ซัดตรงนั้นแหละครับแฮร์รี่เคน หาครับเชลซี เมสันเมาส์อลอนโซ วางข้ามมา ลิสเจม ให้ฮาเวตหาเวตเลือกลัวโกติดอาลี่ครับ แฮร์รี่เคนหาล้วงบอลใหม่บรอันกิล ไบรอันกิล รอเลกิลอน เดลิลี่ เชื่อมกับฮอยเบียกอาครับลูคัสซูมามาที่อาลี่แล้วให้มาซ้ายเลกิลอน เปิดมา <laughs> จังหวะแรก คือทำเพื่อนเสียจังหวะที่ไม่เปิดช่วงแรกนะครับเลกิลอนกลายเป็นเชลซีย้อนขึ้นลูกูบังได้อยู่แล้ว เจอกับโรเมโรที่ไม่ยอมลูกากูแล้วครับแย่งคืนได้สเปอร์ ซานเชส กลับมาตั้งใหม่ที่โยลิสแล้วครับ ก็คือที่ดูจะ เน้นความชัวร์ในการต่อบอลเพราะว่าถ้ามาพลาดช่วงนี้เนี่ยสเปอร์พลาดนี่ก็ ถือว่าจะจ่อเชลซีคืนก็ยากกับเชลซีก็เหมือนกันนะครับช่วงเวลาที่เหลือมันเป็นเกมที่ คู่คีสูสีนะครับเกมนี้ใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด จอร์จินโยมาลูกากู ให้ตอนนี้เอาละครับ เห็นฝั่งของสเปอร์มาใหม่มูล่า แฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนเจอเสียบโอ้โหโดนที่บอลก่อนผู้ตัดสินให้เป็นเชลซีได้นะครับ ล้มลงไปครับแฮร์รี่เคนหาครับลูกากู เมสันเมาส์ไม่ถึงสิบนาทีแล้วครับเกมนี้อลอนโซ ยาวเลยเสียบอลฮอยเบียก คืนเอเมอร์สัน โรยัลคืนมาซานเชสฮอยเบียกเชลซีก็ขึ้นไปบีบสูงครับไม่ให้สเปอร์ ได้มาป้วนเปี้ยนหน้ากรอบประตูของตัวเอง โรเมโรวางมาแล้ว โมล่าจะมงให้ก็ไม่ถึงอาครับเชลซี หาแหวดซัดไกลเลยโอ้โห เลือกจะยิงเองนะครับไม่ให้ลูกากูก็พาแวด เอาแล้วครับ แฟนๆปรบมือเร่งเร้าให้สเปอร์ครับเล่นในบ้าน ใช้ช่วง สองนาทีสุดท้ายสู้กับเชลซีให้ถึงที่สุดแล้วครับ จอร์จินโญ่มาลูกากูให้เมาส์ออกมาอาลองโซอาครับโอกาสของจอร์จินโญ่มาในกรอบแล้วครับไม่ทดเพิ่มแล้วด้วยอาลองโซ ไม่โยนเข้าไปจะเลือกจอร์จินโญ่มาเองแล้วเสียให้กับอันลี่กลายเป็นว่าเกมนี้เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไว้มีโอกาสมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ